ได้เวลาเก็บเกี่ยวผลผลิตแล้วครับ พี่น้องครับอ่าเมื่อนี้เก็บเกี่ยว กระเจี๊ยบครับกระเจี๊ยบแดงซูดาน จาก กำแพงแสนนะครับ ได้เมล็ดพันธุ์มาจากอาจารย์เพิ่นให้มานะครับ ทดลองปลูกประมาณหนึ่งไร่ นะครับ เมื่อนี้ก็ถือโอกาสเก็บเกี่ยวผลผลิต เพื่อสินำไปตากแห้งนะครับ อ่าเพื่อนๆคนใดสนใจหรือว่าอยากได้กระเจี๊ยบนะครับ อ่าไปเฮ็ดน้ำหรือว่าไปเฮ็ดไวน์ สารพัดนะครับ คุณประโยชน์ของกระเจี๊ยบแดงซูดาน อ่าพี่น้องก็ติดต่อได้เลยนะครับ บน Facebook ของสอธนภัสฟาร์มนะครับ อ่าพิกัดอยู่ที่เสือเฒ่าเชียงยืนมหาสารคามนะครับ อ่าตอนนี้กำลัง อ่า แกะเมล็ดออกนะครับ บางส่วนก็สิตากแดดถ้าเกิดขายสดได้ก็ยินดีครับสิให้บริการ ส่งถึงที่เลย ถ้าบ่ไกลนะ ก็ทุกคนนะครับที่สนใจอยากได้กระเจี๊ยบสายพันธุ์ซูดาน จากมหาวิทยาลัยกำแพงแสนนะครับ เป็นพันธุ์ที่กำลัง อ่านิยมเอาไปเฮ็ด อ่าพวกไวน์พวกน้ำดื่มนะครับ หรือยา ก็เรียนเชิญนะครับ ทุกคนเด้อสวัสดีครับ